บทที่8บทสวดธรรมจักรกับปวัตนาโสเอวัมเมสุตังเอกังสม,มยังพัควาภารณาสียังวิหาราติอีสิปัตะปะเนมิคทายเยตตาตะราโข,าาาขพัควาปัญจวักีเหภพิกขูอามันเตสิเทวมเมพิขเวอันตาปัพัชิเตน,นะนะเสวิกภาโยจายังการเมสุกาลสุภาร,ริกานิโยโค ขีโนคัมโมกทตุชนิโกอนาริโยอนัทสันฮิโตโยจายังอิตากิอัตากิละมาฐานุโยโคทุโโคอนาิิโยอนัทสันฮิโตเอเตเตพิคเวอุเพอันเตอนุภูคัมมะมัชชิมาปฏิปทาตถาคตเะอภปิสังขุทาจักขุกรณียะนากะรณีอุปัสมายะอภิญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกตมาส กตมาจะสาพิขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตนณอภิสังพุทธาจากขุกรณียานการณีอุปสมายะอภิญญายะสังโพธายะนิพานยะสังวัตติอายเมวะอาริโยอาถังคิโกมคโคเสยยะถิทางสมาธิฏฐิสมาสังกโคสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชิโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิายังโขสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตนณอภิสังพุทธา สักขุกรณียานักรณีอุปัสนายะอภิญายะสัมโพธายะนิพนายะสังวัตติอีทางโขปานะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปีทุกขาชราปีทุกขามรดามปีทุกขังโศกาปลิเทวทุกขาโทมานัสสัสสุปายาสาปีทุกขาอปีเยหิสัมปโยโคทุกโขปีเหหิวิประโยโคทุกโขยมปิดชังนะ ละพติตํงปิทุขังสังคิตเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขาอีทางโขปนะพิกเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโกโนภวิกานันทิราคะสาหคตาตัตระตัตระราพินันพินิทินีเสยยถีทางการมตันหาภวะตันหาวิภวะตันหาอีทางโขปนะพิขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสาเยวะตันหายะอเสสะวิราคะนิโรโทจาโค นิสักโคมุติอนาลโยอีทางผัปนาพิฆเวทุขะนิโรธาพานินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัฏฐมิกโกมคโคเสรยถีทางสัมมาคิธิสัมมาสังกปโปสัมมาวาจาสามัมมาตมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิฆเวปูเพอ,อนุสเตสุธรรมเมสุจากหูอุทปาธิยานังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปณิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมพิฆเวภูเพอนุสเตสุทังเมสสจักขงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโผปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมพิฆเวภูเพออนุสเตสุทังเมสส จากผงอุทปาธิยางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิมีทางทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิขเวภูเพอนุสุเตสุทำเมโสจากผงอุทปาธิยางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปัิญทางทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหาตัพันติเมภิขเวภูเพอนุสตเตสุทำเมโส จากผงอุทปาธิยางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตั้งโผปณิทางทุทธศาสนาโยอริยสัจจังปณินนติเมพิคเวอุปเพอันุสุเตสุธรรมเมโสจากผงอุทปาธิยานงอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตั้งโผปณิทางอีทางทุกขนิโรโทอริยสัจจังเมสัจจันติเมพิคเว ปุเพอ,อนุสตเตสุธทมเมสุจากผงอุทปาทิยานางอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารโลโกอ,อุทปาทิตังโขปนิธัทงทุกขณิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตัดสัจฉิกาตัพันติเมภิกขเวปุเพอ,อนุสตเตสุธทมเมสุ จากของอุทะปาทิญานังอ like ุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอารโลโกอุทะปาทิตัณหปนิทางทุกขณิโรโทอริยสัจจังสัจจิกตันติเมพิกเวปุเพอนุสเตสุธรรมเมสุจากขงอุทะปาทิญานังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอารโลโกอุทะปาทิอีทางทุกขณิโรธานมนีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนุสเตสุธรรมเมสุ จากขลวงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิต่างโผปนิทางทุกขนิโลธะภาไม่มีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตะพันติเมภิคเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจากหงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโผลบนิทางพุทคณิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังพราวิตันติเมพิทเเวปุเตอานุสเตสุธรรมเนสุจักของอุงอุทปาทิญานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารลโคอ,อุทปาทิยากวกีวัจเนพิทเเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวทาทสาการังยถาปูตังญาณคัสนังนักสุวิสุทธังอโหสิ เนวตาวาหังพิกเวสเทวเกโลเกสมาราเกสัพรม,มะเกสะสะมณพระมณิยาปัจชายะสะเทวะมนุษายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจักโขเมพิกเวอิเมสุจตูสุอาริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยะถาภูตังยานัทสนังสูวิสุทธังอโหสิอคา,าหังพิสเว สัทเวเกโลเกสมาร,ระเกสพัพพมะเกสัส,สมานมณพรมณิยาปชายะสะเทวมนุษสายะอนุตรังสังมสังโพธิอภิสังพุโทโธปรจัจจญญาสิงญาน,นจาปปะณะเมทัสนางเอกปาชิอกุปปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินถิธานิกุนักพระโวติอิทมโวจะรควาอัตตมาอัตตมานา ปัญจวคียาภิกูุภควาโตภาสุตังอัคคินันทุงอมัมมิงจปะปปะเวเวยยาการณสมิงกันยะมาเนอยยสมะโตกนทัญยะสัวิราชังวีตะม,ม,มังธรรมจักขุมอุทปาทิยังกินจิสมุทายธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจพัพวัวตาธรรม,มจักเกคุมมาเทวาสัทมนุสาเวสูน เอตัรภควตาภารณะสียังอิสิปตนมิทาไเยอนุตรังธรรมะจักกังปวัตติตังอปวัติยังสมเนนาวาพระเมนพระมเนนาวาเทเวนวามารีนวาคามุนาวาเกณจิตวาโลกาสมินติภูมมานางเทวานางสัพทังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสูงจาตุมหาราชิกานางเทวานางสัพทังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธามนุษสาเวสูงตาวติงสานางเทวานางสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธามนุษสาเวสูงยามานางเทวนางสัทธังสุตวาดุสิตาเทวาสัทธามนุษสาเวสูงดุสิตานางเทวนางสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธามนุษสาเวสูงนิมมานรตินางเทวานางสัทธังสุตวากะรนิมิตกวัสวัตีเทวาสัทธามนุษสาเวสุง ปารณิมิตระวะัสวตัตตีนางเทวานางสัพทางสุตวารพรมกายิกาเทวาสัทธมนุษาเวสุน์เอตันภควตาพรารศสียังอิสิกปตะเนมิคทาเยอนุตารังธรรมจัดกัางประวัติตังอปวัติยังสัมเนนนาวาพรมเนนนาวาเทเวนนาวมารีนาวาพรหมุนาวาเกณจิวาโลกสมนินติอิติหะเตนะคเนเนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรมโลกาสัตโตอภุคขคจิยัญจั ทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมประกันปีสัมประเวทีอัปปมาโนจรโอลาโลโอภาโสโลโกเกปาตุระโหสิกอาติกกัมเมวะเทวานางังเทวานุภาวังอาาพพัคโคภควาอุทา,า,านังอุทานสิกัญญาสิวัตโพกนทันโยัญญาสิวัตโพกนทันโยติอิติหหังายสมัตโตกนทันยสัสสัญญาโกนทันโยเตวะนามังอโหสีติ บทที่เก้าพุทธานุสติอิติปิโสภะควาอัลหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตโ,ตโลปุริสธรรมมาสตระลิสัทธเทวมนุษนานงพุโทโธภควาติ็บทที่สิบธรรมานุสติสวากขาตัวภะวะตตาธรมโมสันทิทิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโคปะณียโกปจัตตังเวทิกะโถวินยูหิติบทที่สิบเอ็ดสังขานุสติ สุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยาทิทางจตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสปุคลาเอสสะภะควโตสาวกสังโฆอาหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอัญชริกะระนิโยอนุตารังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสองสัตตวาสัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังขีตังเทวมนุษยานางพุทธเตเชนโสโธทินานาสันตุปัฏฐาวาสเพทุกขาวูปสเมณุเตสัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาลิลาโหปสัม,มนังธรรมเตเชนโสโธทินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาวูปสัสเมตุเตศกัตาวาสังคารตะนางโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยัางสังคเตเชนะสโสทินานัสสันตุปัตถวาสัพเทโรคาวูปสัสเมตุเตบทที่สิบสามพระคาถาชินบ,บรรนัญชรสมเด็จพระพุทธาจารยตัวพะมรลังศร ใช้ยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังและสังเยปิวิงสุงนาราสภาตันหังกระราทโยพุทธาอัตถาวีสตินายกาสเปปติธิตามายหังมัทธเกเตม,มุนิสราสีเสปติทิโกมายหังพุทโธทมมธรโมทวิโดจเนสังโคปติทิโกมยหังอุเรสภักุนากรโรภัชเยเมอนุรุโทโธสารีกุตโตจัคคีเนควรทันโยปติธิภาพัสมิโมกพ,พารานุจวานะเกทักคิเนสวเน มายหังอาสูงอนันทราหุลากัสโปรจากมหาหนามอุภาสยงวางาสโศตะเกเกสโตปฏิธิภาคสมิงสุงริโยวะปพันกโรนิสิโนโมสีสังปันโนโสพิตโรมุนิปุลขาวกุมารกัสโปรเทโลมเหสีจิตตวทโพโสมายหังวัฒนนิจังปฏิฐาสิกุณากะโรปุโนอังคุลิมาโลจากอุปาลีนันทศิวลีเทราปัญจะอิเมชาตานราเตติละกามะมะ เศรษสีมหาเถราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชินโนรสาชลันตาศีระเตเชนะอังคมังเคสุสันธิตารัตนังปุรโตอาสิทัคินเิเมกสุตตะกังทัชคังปัระโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมระปริตันจะอาการนาติยสุตกังอากาเสชทนางอาสิเศสษฐปาตารสังคิตาชินา,นานานาวรสังยุตตาสัตตป,ป,ปกาละลังตะตา วาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัฏวาอาเสสาวุนิยังยันตุอนันตชินาเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสาธาสัมพุทธปัญชเรชินาปัญชะมาชฉังหิวิหะลันตังมะคีตะเลสาธาปเรนตุมังสเพเพเตมหาปุริาสาสภาอิเจวะมันโตสุพุโตสุรัโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังฆานุภาเวนะชิตันตรารโย ο. สัทธานาุภาวะปาริโตจารานมิชินาปัญชเรติบทที่สิบสี่บทสวดพาหุงม,มหากาพาหุงสหัสสมพ,พินินม,มิตสาวุธันตังคลเมฆลังอุทิตโคลแสเสณมาลังภานาทิธรรมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเรก,กมพย,พยุจชิตาสพพรติงโคลำปนาลาวะวกรรมคันคละทัทยขังขันตีสุทันตวิทินาชิตวานุนิงโทกันเตชะสาภวตุเตชยมังคาลานินาลาคิริงขาชาวรังอติมัตตะภูตังทาวคิจกรมัส,สนีวสุธารุนันตังเมตตังผูเสกวิทินาชิตวานุนิงโทกันเตชะสาภา,าวตุเตชยมังคาลานิ ภุกิทตะคัคขมติหัตถสุทารุนันตังคาวันติโยชนะประถังปิริมาละวันตังอิทีพิสังขตังมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสา,าวาตุเตชะยะังคาลานิกัตตวานากัตธมุทารังอิวะคพินิยาจินจายะทุทธวจนังชยกายามัตเชสันเตนโสมวิินาชิตวามุนินโทตันเตชะสา,าวาตุเตชะยะังคาลานิ สัจจังวิหายนมาติสัจจากาวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมะนังอภิอันทะปูตังปัญญาปฏิีปัชริโตชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชายะมังคลานินันโทปนันนันทะผู้ชคังวิผุ้ทางมหิตชิงกุเตนะเถระผุชเคนะามาปยันโตอิทูปะเทสาวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชายะมังคะลานิ ทุกคาหาทิพุชเชนะสุขาต,าตาหาขงังรรงมังวิสุทธิชุติมิตรทิปกาพิธานังยานาคเทนวิทินาชิตวานุนิงโทตันเตชะสาภาวะตุเตชายามังคารลานิเอตาปิพุทธชายามังคระอัคขาคาถาโยวาจนโนชยาชีเน,าน,านาสารเตมตันทีอิกวานะเนกะวิวิธานิจุวัตวานิโมขังสุขังอธิเเมยานาโรสปัญโย <c oughs> มหาการุณิโกนาถูหิตายศพ,พานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปตัตโตสัมโพทิมุตตะมังเอเต,น,ตววนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคะลังเชยันโกโพธิราโมเลศักยา,น,านังนันนิวัฒโนเอวังตะว,วังวิเชโยโหหิชยชยสุชยมังคะเลอัปร,ราชิตปัญลังเกสีเสปทะวิโปโพคะเลอภิเสกเกศพัพุทธานังอัคป,ปตัตโตกโมทติสุนัขัดตังสุมังคะลังสุปภาตังสุขุทิตัง สุขโนสมุขโตจะสุวิถังพรมจาริส ha, ุปทักคีนางกายะกังมังวาจากังมังปทักคีนางปักคีนางมโนกังมังปณีทีเตปทักคีนาปทักคีนานี้กัตตะวานะะพันตัดเทปทักคีเนภวะตุสัพพังลังรักขันตุสัพพเทวตาสพพุทธานุภาเวนะสทาโวถีพวันตุเตภวะตุสัพพังลังรักขันตุสัพพเทวตาสพธรรมานุภาเวนะสทาโวถีพวันตุเต ภาวตุสัพท์มังคลงังรักขันตุสัพ,พเทวตาสัพสังคานุภาเวนะสทาโสถีภาวันตุเตงบทที่สิบห้าปฏิทานะคาถาวยาเทวตาสันติวิหารละวสินีถูเปคะเรโพธิคะเรต,ห,ตหิงตะหิงตาธรรมทานในนักภาวันตุปูชิตาโสถิงกระวนเตนทะว,วิหารมันทะเล เทละจากมัชานวกาจพิกโวสารามิกาธานปฏิอุปัสกาฆามาจะเทสานิ้ามาจะอิสราสปันนภูตาสุขิตาพวันตุเตชลาภูชาเยปิจะอันทสัมภาวสังเสรทชาตาอาัโวปปาติกานิญญาณิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสการุณตุสังขยังทาตุจีรังสตังคโมธรรมธทราะตุขลา สังโฆโหนตุสมะโควะอัถยะจหิตายะจักอัมเหระคาตุสัทธรรมโมสเพปิธรรมะจาริโนพุทิงสัมปาบุเยเนยามะธรรมเมอริยปเวคิเตประสัญนาโหนตุสัเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทวปวัสตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันปุสสะทะทา,าบทที่สิบหกเทวตาอุยโยชนะคาถา,ขาบทสมเทวดาทุกขัดปัตาจะนิทุกขาพะยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหัวตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอันเหหิสังพระตัง ตุญยสังปะทังสพเทวานุโมทันตุสัพพสังปฏิสิทิยาทานางพระทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาบทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถามว่โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลังสเพพุทธาภรัพตาปเจกานันจะยังพลังอารหังตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสเพพุทธาภรัพตาปเจกานันจะยังพลังอารหังตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโส สเปพุทาปลัตาปเจกานันจะยังพลังอัลหันตานันจเตชชนะรักขังพันธามิสะพโสสเปพุทาปลัตาปเจกานันจะยังพลังอัลหันตานันจเตชชนะรักขังพันธามิสะพโสสเปพุทาปลัปตาปเจกานันจะยังพลังอรลหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสะพโสสเปพุทาปลัปตาปเจกานันจะยังพลังอรลหันตานันจเตชชนะรักขังพันธามิสะพโส สเพพุธาปรัปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตยเชนะรักขังพันธามิสัพโสสเพพุธาปรัปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตยเชนะรักขังพันธามิสัพโสสเพพุธาปรัปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียร และอน,นิสงส์งแห่งการบูชาพระกนัฐไรด้วยการสักยายบทสุดมนสสดพระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จงมีแก่ข้าพเจ้าขอพ้นจากทุกภัยทั้งพวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอประเทศเทวดาทั้งหลายบทอนุโมทนาในการสวดสักกายมนและธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอานลควาให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปริตาย,ยอดเศรษฐีเรือนยอดเศรษฐีเรือนวม่ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริศ จงสำเร็จศักดิ์ทุกประการเทิด <c oughs> บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา <c oughs> ขอผลบุญน,นี้จงส่งผลถึงผู้มิตรทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจาก,การาชภัยทั้งปวงค้นจากความทุกข์กายถุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในาที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมลูกคณะสั่งสมบัติบริวานสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสม็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายานและเจริญด้วยจตุวพิทพรชัยทั้งสี่คืออายุวนนะันณะสุขะภะเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดสถิทุกท่านค่ะสัง